Jeff Satur ครับ ว้าว
สวัสดีครับ คือ
สุดยอด
จะบอกว่าเป็น คอนเสิร์ตหนึ่งที่ตื่นเต้นมากๆ เพราะว่า เรามีเพลงใหม่เยอะมากๆนะครับผม แล้วก็ ได้ซ้อมกัน แล้วก็รู้สึกว่าอยากร้องให้ทุกคนฟังจริงนะ แล้วก็ผมก็ ตื่นเต้นที่ได้มาเจอทุกคนอีกครั้งหนึ่ง นะฮะ แล้วก็ กับ ตอนนี้มีแฟนๆของหลายๆท่านมากๆ ก็อยากจะสวัสดีแฟนทุกคนด้วยนะครับผม
คือเจฟน่ารักมากครับ เจฟเป็นคนแรกที่แบบ รีบ confirm มาว่าผมมาครับ ผมรู้ว่าเจฟตอนนี้งานอยู่ต่างประเทศส่วนใหญ่
ครับผม แต่ตอนนี้ยังไม่รู้นะว่ามาได้หรือเปล่า
ใช่
confirm ไปก่อน
confirm ก่อนเลย
เราเน้น confirm ก่อน
ทีมงานจะบอกว่าเจฟอยู่ต่างประเทศนะครับโตแต่เจฟก็บอกว่าเขาจะมานะครับ
คือเดี๋ยวนี้เทคโนโลยีมันล้ำหน้าครับ เราเป็น VR คอนเสิร์ตก็ได้นะ
เราก็เลยคุยกันตลอดเราบอกว่าเจฟครับคอนเสิร์ตนี้พี่อยากให้เจฟลองคิดดูอยากร้องเพลงอะไร
ผมก็เลยเป็นเพลง ล่องเรือมา โทษทีมันเป็นมุก
ฮะโอเคได้
การที่ ได้ภาษาพี่
คือให้เจฟเลือกมาครับแล้วก็ผมก็ไปกลับไปคิดว่าอยากให้เจฟร้องเพลงอะไร แล้วปรากฏเอาจริงนะครับผมนึกว่ารอบนี้กะจะแบบเฮ้ยรอบนี้เพลงหนึ่งรอบข้ามอีกหนึ่งเพลงเพื่อแบบจะได้มีเซอร์ไพรส์แต่เอาจริงนะเจฟร้องดีจนรู้สึกว่าร้องไปเถอะสองเพลงร้องไปเลยร้องไปเถอะนะ เริ่มจากเพลงแรกก่อนเลยจากเพลงที่เจฟเลือกครับ
อ๋อก็คือไม่ถามเลย
ไม่ถามเลยครับ
ร้องไปเลย
ไม่บอกคีย์ด้วยครับ
ไม่น่ารีบ confirm เลย โอเคครับผมเป็นเพลงนี้เป็นเพลงที่ไม่เคยร้องมาที่ไหนเหมือนกัน แล้วก็เป็นเพลงที่ ผมชอบร้องในห้องน้ำคนเดียวไง แต่ว่า Imagine ว่าตรงนี้เป็นห้องน้ำแล้วกัน นะฮะ เราจะได้ไม่รู้สึกตื่นเต้นจนเกินไป เพลงนี้ชื่อว่า All I Ask ของ Adele ครับผม
นี่คือเพลงที่เจฟเลือกครับ
ครับผม
เพลงต่อไปถึงตาเพลงที่ผมเลือกนะครับ
ครับ นี่ผมบอกก่อนได้ไหม เป็นคอนเสิร์ตที่ผมเรียบร้อยสุดแล้วในคอนเสิร์ต ผมยืนนิ่งๆแบบ โอเค แต่ว่าเป็น new experience มากๆนะครับผม
ผม ชอบเวลาเจฟร้องกับเปียโนมากมันเอาตรงเนี้ยออกมาเยอะมาก
หน้าอกเหรอครับ
ใช่ครับใช่ครับ เพลงต่อไปครับตอนเจฟมารายการผมเขาบอกว่า เขาโตมากับการร้องแบบ การร้อง ร็อกการร้องอินเวิร์ต่างๆนะครับฉะนั้นเนี่ยนี่คือเพลงที่ผมเลือกนะครับโดยเป็นคีย์ที่ผมกำหนดด้วย ผมเชื่อว่าคุณเจฟทำได้ครับ
เขาเชื่อผมนะฮะ
ผมเชื่อว่าทุกคนเชื่อครับขอเสียงกรี๊ดให้กับเจฟได้ไหมครับ
ก็ตามนั้นนะครับ
มา เจฟซาเตอร์ครับ สุดยอด
โอ้
Endless Rain นะครับ
แป๊บนึงนะควันเยอะมาก
Endless
ควันเยอะจริงๆเนาะ
ฮะบอกว่าไม่ปลอดภัยแน่นอน
ครับผมแต่ตอนนี้ข้างหลังนี่ไม่มีแล้ว ไม่มีแล้วเดี๋ยวต้องไปช่างผมใจนิดนึง
ครับผม ช่วงนี้เจฟ
ครับ
เป็นไงบ้างทำงานที่ไหนบ้างครับตอนนี้
ตอนนี้
ไปหลายประเทศมาก
จริงๆเพิ่งกลับมาจากจีนเมื่อวานซืนครับผมแล้วก็อยู่ที่นั่นก็ถ่ายแบบค่อนข้างจะหนักนิดนึงอะไรเงี้ยแล้วก็ มันก็น่าสนุกแล้วก็คิดว่าถ้ามันออกไปทุกคนก็น่าจะสนุกเหมือนผมนะคิดว่าจะสนุกเหมือนผมนะครับ
ครับ
แล้วก็ก่อนหน้านี้ผมไป บราซิลมา
อ๋อ
โอเคไหมพี่
ใช่ Endless Rain จริงๆครับผม
Endless Pain
ตอนแรกเจฟมาครับตอนแรกเขาบอกว่าผมไม่มีเสียงผมมาซ้อมพี่ผมไม่ค่อยมีเสียง แล้วพอร้องไปเรื่อยๆแล้วสักพักคีย์แบบเริ่มสบายขึ้นพี่เอาขึ้นอีกนิดนึงได้เอาขึ้นอีกนิดนึงได้ เมื่อกี้ปรากฏเล่นคีย์เดิมผมไม่ได้บอกด้วย
เอ้าใช่เหรอ จริงเหรอ
ใช่ครับ
โอเคครับ
สุดยอดมาก
ก็ว่าทำไมมันแปลกๆ
คือผมบอกเลยว่าเจฟเป็นอีกหนึ่ง EP ใน Piano Night ที่ผมแบบผมมีความสุขและผมภูมิใจมาก เจฟพูดตลอดว่า เจฟเคยมีโอกาสที่แบบจะเป็นนักร้องหลายที่ถูกไหมแล้วมันเพิ่งมาออกผลตอนเนี้ย สำหรับคนที่กำลังรอความฝันอยู่ที่เขายังแบบยังไม่ถึง moment ของเขาอะ เจฟอยากจะบอกอะไรเขา
ควันเยอะมากครับไม่ใช่ จริงผมรู้สึกว่า เราค่อยๆทำไปทีละนิดได้ผมรู้สึกว่ามันมีช่วงหนึ่งที่ผมแบบ give up ไปเลยแล้วก็รู้สึกว่าไปทำอย่างอื่นดีกว่าแต่มันรู้สึกว่าสุดท้ายอะ ตัวตนเรามันจะเรียกเรากลับมาเองในทำในสิ่งที่เราชอบเองมันไม่จำเป็นต้องทำอะไรที่ยิ่งใหญ่ก็ได้อะ ร้องเพลงในห้องเล็กๆเราเมื่อก่อนผมร้องเพลงในห้องน้ำอะร้องเนี่ยเสียงสูงๆนะ จนข้างบ้านมันถามว่าเฮ้ยที่บ้านมีคนเป็นอะไรเปล่า คือมันแค่มุมเล็กๆอะเรามีความสุข
ใช่ ครับ
เราอยากทำมันค่อยๆไปที step ก็ได้ครับผมว่าสักวันหนึ่งความพยายามเรามันจะ ตอบแทนสิ่งที่เราพยายามลงไปจริงๆครับ
คือ ผมเชื่อว่าหลายๆคนตรงนี้เขาเหมือนความฝันไม่ต้องใช้ความ พยายามแล้วก็ที่สำคัญเลยความอดทนมันไม่ได้เกิดขึ้นแบบ วันนี้พรุ่งนี้ปีหน้าบางคนรอ10 ปีบางคนรอ20 ปี แต่มันก็ต้องอย่าหยุด ทำไปเรื่อยๆมัน มีประโยคนึงที่ผมบอกในรายการแล้วผมจะย้ำทุกวันนี้นะครับหลังจากคุณได้ดูโชว์เขาหลังจากคุณได้เห็นความสามารถเขา
ครับอันนี้
อันนี้ที่พูดจากสาระนะ
ใครจะบอกว่าจะตรงนี้ต้องหานะ
อันนี้ฮานะอันนี้ไม่ฮาเลยพี่บอกพี่เคยพูดประโยคว่า คือ ถ้าวงการดนตรีไทยไม่รู้จักเจฟซาเตอร์เนี่ยพี่จะเสียดายมาก นั่น ขอให้ ยิ่งไปต่างประเทศได้ขอให้ไปได้สร้างชื่อกับเราครับดีใจเราเป็นรุ่นพี่เราเห็นแล้วดีใจแทน
ขอบคุณครับ เช่นกัน ยินดีเหมือนกันคือวันนี้ผมอยากบอกจริงว่าคือการได้เล่นดนตรีกับคนที่เราเคยเห็นมาตั้งแต่เด็กไม่ได้พูดไม่ออกตอนนี้
ไม่ละ ประโยชน์นี้ละ
เคยจริงจริงพี่โตพี่
ฮะ
ผมดูแบบตั้งแต่เด็กเลยแล้วก็แบบตั้งแต่144p อะพี่
ฮะ
144p คือความละเอียดมันน้อยมากตอนนั้นนะ
โอ้
ใน YouTube เลยตอนนั้น
เออตอนนั้นน่าจะเออใช่มันยังแบบยังไม่ชัดมาก
ใช่ใช่ยังไม่ชัดมากครับผมแล้วก็เหมือนเราได้เรียนรู้อะไรมันเหมือนเป็นครูผมแล้วก็ ผมได้เรียนรู้อะไรมาตลอดแล้วก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งจะได้มายืนบนเวทีนี้กับพี่โตจริงๆขอบคุณมากที่ชวนมาครับ
ดีใจมากที่มา ระหว่างรอ
ก็ ระหว่างรอผมสัมภาษณ์พี่โตแล้วกันครับ
ใช่เอาครับ
เป็นยังไงบ้างครับที่ได้มาเป็นเกสในคอน
เพราะผมมีความสุขมากที่ได้เล่นดนตรีอย่างที่บอกว่าวันนี้ได้กลับมาเล่นเปียโนนายเนี่ยมันเป็นการเดินทางอัลบั้มแรกๆเราก็เป็นนักเปียโนนะ
ครับผม ครับ
เราก็พอออกรักเธอเราก็ต้องไปเป็นนักร้องมาเป็นคนที่อยู่เบื้องหน้าต้อง entertain อะไรต่างๆแต่เราใจเราคิดถึง moment คอนเสิร์ตนี้ตลอดเราคิดถึงการเล่นดนตรี
ครับ
เราคิดถึงการได้เล่น support คนที่เราได้ยินเขาไง แล้วแบบพอได้ทำเปียโนนายแล้วได้รับการตอบรับ ดีมากเรารู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยคนยังไม่ลืมว่าเราเป็นนักดนตรีนะอะไรเงี้ย มันรู้สึกดีใจ
ผมมีความรู้สึกว่าพี่โตคือ แบบมือเปียโนอันดับหนึ่งในใจผมเลย ตลอดแบบที่ผ่านมาทั้งหมดแล้วก็รู้สึกว่า
ครับ
คือแบบ มัน beyond มันเหมือนว่าเปียโนเนี่ยมันเป็นอวัยวะหนึ่ง ของพี่โตเลยแล้วก็เหมือนแบบ เล่นแล้วไม่เมื่อยนิ้วอะพี่
ไม่
ไม่เมื่อยนิ้วเลยเล่นแบบ4 ชั่วโมงก็ไม่เมื่อย
คือ มันเวลาเราเล่นกับนักร้องมันเราต้อง
ครับ
เขาเรียกว่าเราต้องหายใจไปด้วยกัน มันอาจจะศัพท์มันอาจจะดูแบบนั่นนะแต่จริงๆคือมันต้องฟังเขาต้องมองเขาว่า เขาจะเล่าอะไรมันต้องไปด้วยกัน
ครับแล้วผมเล่าอะไรพี่
มันเหมือนอันนี้จะส่งมาไฮละ
ต้องเบรกมันพี่จริงจังปั๊บฮานิดนึง
เออจริง คือพอมันไปด้วยมันเหมือนกับคนเป็นแฟนกันอ่ะเหมือนมันต้องเคยเล่นนะต้องมองตาต้องรู้มันบางทีพอเล่นไปเรื่อยๆเนี่ยบางทีมันไม่ต้องมองตามันก็จะรู้แล้วว่าคนนี้จะมาอย่างนี้คนเราจะส่งให้แล้วนะจะเอาแล้วนะจะลงแล้วนะมันต้องค่อยๆใช้จังหวะ
ครับ ครับผม
ครับผม
อ่ะ
เราไปที่ เปียโนได้ใช่ไหมครับ ตอนนั้นเจฟฟังเอาแบบอันแรกเลยเพลงแรกเลยอะไรครับ
จริงๆฟัง B5 ครับ
อ่า
แล้วก็ รู้สึกว่า มีอสุรกายหลายตัวอยู่บนเวที
อสุรกาย
แบบไม่เคยเห็นเพลงแบบนี้มาก่อน
เหรอ
แล้วก็รู้สึกว่าโหมันมีเพลงแบบนี้แล้วผมดูวนอ่ะผมดูวน20-30 รอบเพื่อเรียนรู้จากพี่ๆว่าแบบพี่ๆร้องตรงไหนยังไงอะไรเงี้ยแล้วก็เป็นเพลงหนึ่งที่ผมแบบตั้งแต่ตอนนั้นจนถึงตอนนี้ก็คือยังร้องอยู่เรื่อยๆเสมอเลยครับ
ดีใจครับ ร้องให้ฟังได้ไหมฮะ